ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อและกางเกงผมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงเพียงตัวละ5 Robux เท่านั้น หรือเสื้ออื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิป พร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีทั้ง 3 ชิ้นใหม่นะครับใน EVENT ของ Vans World นะครับของฟรีทั้ง 3 ชิ้นนี้เนี่ยสวยทุกชิ้นเลยนะครับก็สำหรับวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมนะครับทำการเข้ามา map Vans World นะครับที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะก็หลังจากนั้นเนี่ยท่านผู้ชมนะครับโอเค เมื่อท่านผู้ชมเข้า map มาท่านผู้ชมนะครับ เดินตามผมมาเลยนะครับใน map นะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ มองไปที่บนท้องฟ้านะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกราฟิกเยอะๆก่อนจะได้มองเห็นโอเค ก็ท่านผู้ชมจะเห็น Santa Sled นะครับเป็น ลานเลื่อนของซานต้านะครับ ก็ของฟรีเนี่ยจะรับจาก Santa Sled นี่แหละ คือถามว่ารับยังไง คือทุกๆประมาณ 5 นาทีนะครับ ไม่ก็มากกว่านั้นนะ จะมีกล่องของขวัญ drop ลงมานะครับ แล้วเราต้องไปเก็บ ซึ่ง แต่ละของขวัญเนี่ยเราก็จะได้ของฟรีไม่เหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดเราเก็บของขวัญครบ 3 อันนะครับ ก็จะได้ของฟรีครบ 3 ชิ้นเลยนะครับ แค่นั้นแหละ ก็ชิ้นแรกไม่รู้ว่าเป็นชิ้นอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของฟรีอะไร เออ โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมรอของขวัญ drop ก่อน ตอนนี้ของขวัญก็ drop แล้วนะครับ มันจะมีเสียงกระดิ่งนะครับ ถ้าเกิดของขวัญ drop นะ ให้ท่านผู้ชม มองดูนะครับ มันจะมีแสงออร่า ก็อันแรกจะเป็นออร่าสีเขียวนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นแสงออร่าชี้ขึ้นไปบนฟ้านะครับ เราจะเห็นเองนะ ก็มาตามแสงออร่าแล้วก็มากด claim item ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ได้ชิ้นแรกแล้วนะครับ ก็ผมขออภัยที่ผมเสียงแหบนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ผมน่าจะกินน้ำเย็นเยอะเกิน โอเค ผมได้ยินเสียงกระดิ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปหาของขวัญก่อน ตรงนี้นะครับ มันจะมีออร่าแล้ว ออร่าที่สองเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็สีเหลืองออกขาวๆหน่อยๆ ก็ให้เรา claim item ไปเลย จะได้เป็น Boombox นะครับ โอ้โห สวยมากเลยนะ ได้ยินเสียงกระดิ่งละ ก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะ อยู่ระหว่างตรงนี้เลย ก็เก็บไปเลยนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่สวยที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะ แล้วแต่คนจะคิดนะครับ แต่ว่าผมชอบชิ้นนี้ที่สุดละ กด claim item ไปเลย เห็นไหม สวยมากเลยนะครับ ก็วิธีการรับเนี่ยไม่ยากนะครับ แค่ท่านผู้ชมรอไปเรื่อยๆนะครับ ก็คอฟฟี่ก็สวยด้วยนะ หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อฮาโลวีนเสื้อใหม่ผมด้วย คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ